ตอนนี้ก็อยู่ถึง50 ปี ก็ไม่ได้คิดจะไปไหนแล้วครับ เพราะว่ารักที่นี่
นี่คือบ้าน แล้วก็อาจารย์รับเคยสั่งว่าเมื่อเขาสิ้นชีวิตก็ให้เผาแล้วก็เอากระดูกไปฝังที่เมืองฝางด้วย เพราะเขาผูกพันเป็นพิเศษกับเมืองฝาง
อำเภอฝางเชียงใหม่
ถ้าพูดถึงเมืองฝาง ผมก็ ตอนผมอยู่ที่เมืองฝาง อายุประมาณ5 ขวบแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นคนไทยจริงๆ เพราะว่าเพื่อนๆก็รอบหมู่บ้านก็เป็นคนไทย เป็น ชีวิตที่ผม ประทับใจมากเลย ผมเข้าใจว่าทำไมพ่ออยากจะ เอากระดูกไปฝังเมืองฝาง จริงๆ ผมยังไม่คิดถึงเวลานั้น แต่ผมตอนเวลานั้นมา ผมก็คง
คิดเหมือนพ่อ
คิดเหมือนพ่อ
มาถึงอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าหนึ่งหนุ่มคนนี้เป็นคนไทยไปเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อ
ครับเมื่อ 5 ปีก่อนผม ได้โอกาสที่จะโอนสัญชาติมา ผมก็ดีใจที่เป็นคนไทยเพราะว่าผมสามารถทำหน้าที่เป็นไกด์แล้วในการเป็นไกด์นี่คือผมเป็นทูตประเทศไทย ผมได้มีโอกาสที่จะบอกกับชาวต่างชาติว่า เพราะอะไรบ้างที่ผมรักประเทศไทย
ก็ขอให้คุณเป็นมัคคุเทศก์เก่งๆ แล้วก็เป็นตัวแทนของคนไทย
ครับแน่นอน
ช่วยโปรโมทเยอะๆหน่อย และส่วนตัวคุณแม่ครับ คุณแม่
โอ้รักเมืองไทยมากค่ะ ที่จริงตอนที่มาเมืองไทยใหม่ๆ คิดว่าอยากจะ ไปเที่ยวทั่วโลก แต่พอถึงเมืองไทยก็ไม่อยากไปไหนแล้ว แล้วก็เจอบ่าวหล่อนะฮะ หน้าฝรั่งแต่จิตใจเหมือนคนไทยจริงๆ
นี่ กดไว้ก่อนเดี๋ยวลอย เดี๋ยวกดไว้ก่อน
<laughs> การใช้ชีวิตที่นี่มันตรงกับเรา เรามีความสุขมากที่อยู่เมืองไทย ที่นี่เป็นบ้านของเรา เรารักที่นี่มากๆ
โอ้ฟังแบบนี้แล้วก็ยิ้มแทนเลยเนาะ คนไทยทุกคนโชคดีจังเลยได้มีครอบครัวคอลเลนส์อยู่เมืองไทย ขออีกที ถือว่าเป็นคำมั่นสัญญาสำหรับผมแล้วกัน รักเมืองไทยไหมครับ
รักเมืองไทย
คุณแม่ครับ
รักเมืองไทย
คุณพ่อล่ะครับ
ฉันรักเมืองไทยครับ
มันโดนเหลือเกิน แล้วพี่แอนดี้ล่ะครับ
ใจเป็นคนไทยรักเมืองไทยครับ
ไอ้ใหญ่ย่า ทุกคนที่นี่ครอบครัวคอลเลนส์รักเมืองไทย และคุณผู้ชมล่ะครับ รักเมืองไทยหรือยัง